พี่น้องจ้า สินึ่งเห็ดเผิ้งหวานพี่น้องเบิ่งลากเรียบร้อยแล้วเบิ่งเห็ดเผิ้งหวาน ข่อยสิมานึ่งจ้ำแจ่วแล้วพี่น้องงามบ่พี่น้องปาดขาเรียบร้อยแล้ว เห็ดผึ้งหวาน นี่แหละพี่น้องได้งามๆปีนี้ คุณสามี เป็นคนไปพ้อเนาะมานึ่งพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ งามคักงามแน่ พี่น้องหนึ่งเห็ดข่อยเอาอัน เอาอันนี้ห้องพี่น้อง เอาตะไคร้ห้อง เอาอันนี้ต้นใหญ่เห็ดเพอเวอร์โลด <laughs> พี่น้องขาวจั่วหนาเจ้าจริงๆ อันนี้ซึ่งฝรั่งพี่น้องซึ่งฝรั่ง ซึ่งบ้านเฮาหัว แล้วของฝรั่งมาใส่ แล้วก็เอาเกลือใส่พี่น้อง อันนี้หนึ่งเห็ดสดปีแรกของอ่า เที่ยแรกของปีสองสองพี่น้องนี่ เห็นงามๆดอกงามๆก็สินึ่งจ้ำแจ่วสันเด สันดอกว้าสันดอกว้ามาเด้อมากินนำกันพี่น้องจ๋า เห็ดเผิงเห็ดเผิงนี่กินกินดิบได้เด้อพี่น้องเห็ดเผิงหวานนี่ อ่ะ อืมได้หมอบางไงไปนี่ยุบแล้วเหลือน้อยเดียวพี่น้อง หนึ่งกินตำแจ่วเนาะ เอาเกลือใส่บัดนี้ง่ายๆได้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาความแซ่บอยู่กับแจ่วเนาะ นี่บัดนี้ถ้ามีอีตูก็เอาอีตูใส่พี่น้องอีตูข่อยอีตูลาวมีบ่เนาะบ่มีพี่น้องบ่มี บ่ใส่ก็ได้ใส่ไปหุ่นหอมก็ได้ นี่ใส่แต่เกลือแล้วก็ปิดฝาเลยความหวานของเพิ่นสิแซ่บเอง โอเค มาเบิ่งอีกทีเด้อพี่น้องจ๋า นี่ปิดฝามักแมบเลยนี่ฝาปิดแล้วมาเบิ่งอีกทีค่ะ เรียบร้อยหนึ่งเฮ็ดพี่น้องมากินได้อบัดนี้เห็นว่าพี่น้องเต็มหม้อบัดนี้ ยุบแล้วเป็นจังซี่ เห็นไหมบัดนี้คนแก้วขึ้นมากินได้เลย อันข่อยบ่มีอีตูข่อยเลยบ่ใส่ข่อยเอาธรรมชาติจังซี่แหละพี่น้องใส่แต่เกลือเท่านั้น มามามากินนำกันหนึ่งเฮ็ดพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า จุ๊บจุ๊บ